เล่นทำการบ้าน
What ไง มาถ่ายไหม
<laughs> ทำ math
One one.
Math ทำการบ้าน ไปโรงเรียนมา สวัสดีจ้ะ เข้าครัวกัน ทำ Hot and Sour Soup เมนูที่สามีเรียกร้องเพราะว่า เขาเจ็บคอเขาจะไม่สบาย นี่จะไม่สบายทั้งบ้าน แพทก็เจ็บคอ
Mom.
สามีก็เจ็บคอ เควินก็เป็นไข้
Mom. กินอะไรบ้างเนี่ย
นี่หนูแม่มีซุปนี่แกงส้มให้หนู
ไม่อยากกินซอสซอส
แม่มีซุปอันนี้แกงปลานี่ แกงส้มแม่
มีแค่น้ำใช่ไหม
เนี่ยมีน้ำกับปลา
โอเค
โอเค คุยต่อ <laughs> เควินถาม แล้วก็จะมีอกไก่เห็นไหมแพทหั่นอกไก่ไว้ใส่ไปหน่อยหนึ่งแล้ว เดี๋ยวอกไก่นี่พอนานนั้นเราจะเอามาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆ Hot and Sour Soup มันก็เหมือนกระเพาะปลาบ้านเรานี่แหละ แต่เขาจะใส่พริกน้ำส้มลงไปด้วย เครื่องปรุงก็จะมีหน่อไม้ หน่อไม้หั่นชิ้นเล็กๆนี่ แล้วก็เห็ดหอม คนอร์ ซอสปรุงรสต่างๆ ก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมาย น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่เห็ดหอมลงไป
ให้
ใส่เห็ดหอม เดี๋ยวแพทบีบน้ำมันออกก่อน
เสร็จแล้วผมว่าฉลาด
มีกี่วิชา มีอะไรอีกไหม
ยาบูชี
อ่ะ
ยา
ใส่เห็ดหอม แล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปเลย ข้าวแพทอะ ง่ายๆ สบายๆ เดี๋ยวค่อยเอาไก่ออกมาฉีก หกห้าหกตกหาย ใส่ลงไปแล้ว แล้วเราก็จะใส่ เดี๋ยวเอาไก่ออกมาฉีกนะเนี่ย เอามาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่คนอลงไป คนอ คนอ คนอก็จะหมด ใส่คนอแล้วก็ปรุงรสด้วย ซอสภูเขาทอง ซอส จะหก ซีอิ๊วขาว ตราเด็กสมบูรณ์ แล้วก็ซีอิ๊วดำแต่งสีเล็กน้อย วงจะหกลงเยอะไม่ใช่อะไร พริกไทย เดี๋ยวจะเผ็ด ใส่พริกไทยเยอะไม่ได้เดี๋ยวเผ็ด มีบ่น พริกไทยก็เผ็ดได้นะ สามีบอก ห้ามใส่พริกไทยเยอะนะมันเผ็ดบอกว่าโอ้ เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ เคี่ยวไปก่อน เดี๋ยวจะใส่น้ำตาลนิดนึง แพทใส่น้ำตาลตัดเค็มหน่อย ตัดไอ้นี่หน่อย ตัดรสชาติหน่อย เพราะเราไม่ได้ใส่ชูรส ไม่ได้ใส่ชูรสก็ใส่น้ำตาลนิดนึง ไม่ใส่เยอะ ใส่นิดเดียว ที่บ้านไม่ค่อยกินหวานกัน เนี่ย Hot and Sour Soup แพทก็เป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเราก็จะใส่แป้งมันนะ เราต้องเอาแป้งมันมาละลายน้ำแล้วก็ใส่ ก็เหมือนกระเพาะปลานั่นแหละแพทว่า แต่มันต้องเราไม่ได้ใส่กระเพาะปลาลงไปเท่านั้นเอง เดี๋ยวสามีจะถามว่าเขาจะกินกับเส้นหรือเขาจะกินเปล่าๆ แพทตักไก่ออกมาแล้ว เดี๋ยวแพทจะฉีก ระหว่างนี้แพทก็จะใส่พริกน้ำส้มลงไป พริกน้ำส้ม ให้มันออกเปรี้ยวๆอ่ะ แต่นี่พริกน้ำส้มอันนี้มันเผ็ดนะ ต้องระวัง คนไม่กินเผ็ด อันนี้แพทจะเอาน้ำส้มมาเติมอีก จะออกรสชาติเปรี้ยวๆอ่ะ อมเปรี้ยวอมหวานนิดๆนะบอกไม่ถูก แต่ต้องออกเปรี้ยว Hot and Sour Soup มันชื่อก็บอกแล้วเนาะ เผ็ดเปรี้ยว มันก็ต้องมีรสเผ็ดแล้วก็มีรสเปรี้ยว แพทต้องใส่ น้ำส้มอีกหน่อยมันยังจืด แล้วก็ต้องใส่ ซีอิ๊วอีก เพราะว่ายังจืดอยู่ ชิมไปแล้วยังจืดอยู่ ซีอิ๊วนี่ลงไป เราก็จะชิมอีกรอบ ออกรสแล้ว ต้องใส่ซีอิ๊วขาวหน่อยเมื่อกี้
นะ จะกินตอนไหนได้ก็ได้
กินตอนไหนก็ได้ พอแล้ว
พรุ่งนี้ไปตีแบดปะ
แม่ไม่รู้พ่อเจี๊ยบไปตีแบดเปล่าเขาไม่สบายเขาเจ็บคอ เดี๋ยวแพทจะฉีกไก่ใส่ลงไป รสชาติโอเคใช้ได้แล้ว ฉีกไก่เสร็จแล้วใส่ลงไปเลยเมื่อกี้ปิดไฟ ใส่ไก่ลงไป ไก่ฉีก เนื้อไก่ฉีก แค่นี้เราก็เสร็จแล้ว Hot and Sour Soup แพท ต้องใส่ไอ้นี่ด้วยนะ แป้งมันด้วย เดี๋ยวแป้งมันละลายน้ำใส่ลงไป ให้มันเหนียวเหนียวข้นๆ เวลากินก็ จะใส่สักเส้นหมี่ ด้วยก็ได้ หรือกินเปล่าๆอย่างนี้ด้วยก็ได้ ถ้าเรากลัวอ้วนเราก็ไม่ใส่ต้องใส่เส้นหมี่กินแต่ซุปเปล่าๆ ถ้าไม่กลัวอ้วนเราใส่เส้นหมี่ลงไป เหมือนก๋วยเตี๋ยวแหละ ก็ลวกเส้นหมี่มา แล้วก็โรย หอมผักชี แล้วก็ซดน้ำร้อน เดี๋ยวแพทจะเอาแป้งมันมาละลายใส่ ใส่แป้งมันลงไป แป้งมันหรือแป้งข้าวเจ้าก็ได้ เออไม่ใช่แป้งมันหรือแป้งมันหรือแป้งข้าวโพดถ้าแป้งข้าวโพดมันก็จะไม่คืนตัวง่ายนะ แป้งมันก็จะคืนตัวไว เนี่ยก็เริ่มเหนียวแล้วเห็นปะ ใส่ไปอีกหน่อยก็ได้เหนียวเหนียวสามีเขาชอบกินแบบเหนียวเหนียวหน่อย เวลากินก็โรยหอมผักชีพริกไทยอีกหน่อย หอมผักชี พริกไทยแล้วก็กระเทียมเจียวก็ได้ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่แต่ส่วนใหญ่แพทก็ไม่ได้ใส่กระเทียมเจียวแต่ใส่ข้าวหอม แล้วแต่คนชอบ ถ้าอยากจะเอาใส่เส้นก็ลวกเส้นหมี่ไป แล้วก็เอาเส้นหมี่ใส่แล้วก็เอานี้น้ำราดก็ เป็นแล้ว กินกับเส้นหมี่หรือเส้นอะไรก็ได้ ขอชิมอีกทีนะเนี่ยเริ่มเหนียวแล้วเห็นไหมเพื่อนๆเหนียวเนี่ยเขาเรียก เนี่ยสามีแต่มาอเมริกา วันแรกแพทไม่สบาย ลงเครื่องมาไม่สบาย สามีเขาเลยไปร้านจีนไปซื้อนี่แหละ Hot and Sour Soup มาให้กินเขาบอกเนี่ย Hot and Sour Soup อ่ะเรากินไปกินมาก็เหมือน อะไรนะ กระเพาะปลาบ้านเราแหละ แต่เขาไม่ได้ใส่กระเพาะปลาแต่ Hot and Sour Soup เขาก็จะเป็นเงี้ยใส่พริกน้ำส้ม มีรสเปรี้ยวเผ็ด แพทว่ามันจะต้องเปรี้ยวอีกนะ แพทขอใส่ พริกน้ำส้มอีกหน่อย ว่ารสมันยังไม่จัดพอ มันต้องกินรสออกรสจัดๆนิดนึง พอดีแล้วแหละ โอเค perfect เลย นี่แหละ Hot and Sour Soup เมนูโปรดของสามีแพท เวลาเขาไม่สบายเนี่ย จะต้องให้ทำกินตลอด ที่ร้านทำ Hot and Sour Soup ให้ พี่กินหน่อย ไม่สบาย จะทำเมนูนี้แหละให้เขากินแล้วเขาก็จะซดน้ำร้อนๆออกเปรี้ยวๆ รสชาติออกเปรี้ยวๆ ออกเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ นิดๆ ซดเวลาซดก็ลื่นคอโล่งคอ แต่เคเว่นไม่กินนะ เคเว่นไม่ชอบเมนูนี้นะ เคเว่นขอบาย เดี๋ยววันนี้เคเว่นจะกินแกงส้ม เคเว่นไม่ชอบเมนูนี้ แต่ พ่อเจี๊ยบชอบมากๆ เป็นอะไรที่ชอบสุดๆ เมนูนี้ ไปแล้วเพื่อนๆ บ๊ายบาย แพทต้มเส้นหมี่ใส่ สามีบอกว่าเอาใส่เส้นหมี่ ลวกเส้นหมี่กับ กระเทียมเจียวเนาะ เดี๋ยวรอมันร้อนเนี่ยเราก็ตักราดเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวอะ อึบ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  เราก็จะตักใส่ถ้วย เราก็จะตักใส่ถ้วย อุ่นละร้อนละนี่แหละ Hot and Sour Soup ตักใส่ถ้วยนี้ ที่มีเส้น เหมือนกระเพาะปลาไหม ใส่กระเพาะปลาก็คงจะเป็นกระเพาะปลาเลยเนาะ น้ำน้อยไปหน่อย ประมาณนี้แหละ ก็จะมีเส้นด้วยไหม เส้น หน่อย แค่ใส่น้ำไปหน่อยก่อน น้อยไปนิดนึง แล้วก็โรยหอมผักชี นี่ แล้วก็พอเยอะไปหอมผักชี อันนี้เราก็ ไปเสิร์ฟได้ อร่อยไหม
ให้เวลาหน่อยเนี่ย
<laughs>
อืม
ให้เวลาชิมก่อนดียังไม่ได้ถึงท้องเลยบอกอร่อยว่ะ
อืม
มันร้อนนะน่ะ เป็นไงอร่อยไหม
อร่อย
แซ่บ